พี่น้องจังไหนจังมารถตู้เสีย
ออกมาจากรีสอร์ทรถตู้เสียเอา
รถตู้เสียเขาต้องมานำหาว่าอยู่ไสนี่นี่เห็นแล้วนี่ นี่เห็นแล้วนี่
เห็นแล้วแม่นบ่
ป๊า ดโถ
ตาเพิ่นมาเพิ่นมา
แล้ว ลูกสาวลูกสาวอยู่กับปาวัน อยู่ในห้องกับพี่แองจี้พี่แองจี้ว่า
เออ เออ
ลูกสาวว่าบ่เห็นพ่อกับแม่
อันสงสัยว่าพ่อเอกก็แม่หน่อยไปไสก็บ่รู้ว่าสั่นอันเฮ็ดจังไดล่ะ
มันมีระตับสด
บ่แม่นเพิ่นหลงทางบ่
เออ
โอ้ที่ไหนได้
ที่ไหนได
แอบมาส้วีทวีดวิวกัน
แอบมาสวีทกันอยู่นี่นี่เอง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
จอดรถหันอยู่ใส่คนเออเด้วิเลอร์
เดี๋ยวเด้อ โอ้
เอ้
ย
ย
เพิ่นมาสองค
ปะโถ
น
ปะโถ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 
ป๊า ด
ไปเบิงเจอแอบมาสวีทกันสองคน
ยังไง ยังไง
อธิบายมาเดี๋ยวนี้
ยังไง อธิบายมาเดี๋ยวนี้
อธิบายมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ชั่วโมงหนึงเราบ่ทันได้กับเขาวอยู่
ชั่วโมงหนึงเหรอ
เอาอีหลีติ
เอาคือบ่ทันได้ละสั่งร้านใดสั่น สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
ป๊า
เที่ยงวันกินที่
ด
อ๋อพ่อเอกสิบ่กลับไปนอนห้องอีหลีบ่
เพิ่นได้เพิ่นได้โอ เพิ่นได้โอแล้วก็เพิ่นสิอยู่ตั่ว
อืมสั่งนั่น
ร้านนี้โฮมแดงขาดขาดนี่บ่จ้ะร้านโฮมแดง
สองกิโลมันตี
ป๊า
สั่งกะเพราไปสี่กล่อง
ด
มาเฮ็ดหยังคือบ่ถ่ายพุ่น
บอกกับตอนแรกนะว่าสิออกมาคือกัน เออนะว่าโทรหาหมอนหมอนอยากกินตำส้มนะว่าจั่งซี้พาออกไปกินตำส้มแหน่นะว่าป๊าดเพิ่นลักออกมาสองคน
บ่เห็นแล้วแม่หิวข้าว
หนูก็หิว
ไปสั่งแก๊บก็บ่มี
แก็บอยู่ไสล่ะพ่อ หนูเปิดผ้าม่านมาอ้าเห็นดากรถตู้แวบๆหนูว่า
ปล่อยเที่ยเดียวได้เลยว่ะ
ท่องเที่ยวดีอาหารอร่อยผู้ด่าคนโฆษณาให้น่ะ
รู้จักรู้จักอ้อยหรือยัง รู้จักครูอ้อยหรือยังไม่หน่อยมาถามเป็นชั่วโมง ได้แล้วจ้า
จักบาทคะ ห้าร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบบาท
พี่จีสิกินวิธีบ่ค่ะ
แม่ซื้อกะเพราไปให้กิน
แม่หน่อย แม่หน่อย
อ่ะ
ซื้อบ่เนาะ
ซื้อไปเพื่อเหรอเด้ เออตำปลาก็ซื้อไป
เพิ่นน่ะถ้าปลาก็ซื้อที่นี่เอา
ยำก็ซื้อไป
ยำก็ซื้อที่นี่เอา
จะไปเปิดแอร์กินที่ห้องเท่าแล้วสัน
กะเพราอีกแล้ว
กะเพราคนที่นุ่ม
มันบ่ค่อยมีหยังกินหรอก
เราสิเอากะเพราหมูกรอบบ่มี
เมนูประจำสองพ่อลูก
ไข่ศูนย์
ไปกินอยู่ปุ่นดีกว่า เอาไว้โดนบักฮวงสิจืด
เอา โอเค
ไอ้ตำหยังนั่นนะ
เอาตำหนึ่ง
แล้วมีตำ
ไปสั่งอีกดีล่ะ
แล้วมีตำหยังอีกเนี่ย
ไม่ตำถาดตำปลาตำตำ
ไปเบิ่งอีกได้หมอนไป
ไปสั่งเอา
แม่หน่อยแล้วสร้างตำปลา
เขาเขาซีซ่าเขาพากันว่าคืนอยู่หั่น
แน่
มันแม่นอีหลีที่ว่าซั่นน่ะแม่นแม่น
โอ้แบดเบิด
อินบ่มีว่าซั่นมันมานำบ่ลำบ่มีบ่นะ
เออ
เว้าอยู่หั่นเลยซ่า
เออ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งกันมีตำหยังแน่
เอาคุณสมบูรณ์ไม่เห็นซื้อเสียงอีหยังมาเอาซ่าไปใส่อีก
พี่หมอนไปเบิ่งตามอีกไป
ที่มันบ่กินเด้พามา
เออแล้วเมนูผีเลย
ก้อนปีใหม่จ้ะ
โอ้
ใส่อยู่ใส่ร้านอยู่ใส่
เจียน สิบอกเรา
เอาเมนูสั่งเพิ่มหน่อย
หม้อหรือถาดก็
สามจ้ะ
ชามเออชาม
โอ้นี่ก็บ่ได้นั่งนี่สิไปแล้ว
เข้าใจ สิบ่นอนกันบ่อยู่
นอน
ก็มารับหมอนหญิงว่าแซว
หมอนสิไปเบิ่งลูก
ฮะ
สิไปเบิ่งลูก
ลูกไผ
ลูกหมอน
บอกไปทั่วไอรีนน่ะล่ะ
ไป
ว่าหันกับคนเต็ม
บ่มีตังค์เด้
มีตำหยังอีกบ่นะคะ
ไอ้นี่ละอีหน่อยๆดำๆตะกี้
นี่เพิ่นคือสวยขึ้นกว่าเก่าเนาะบัดนี้ อีกผู้หนึงอยู่ไสค่ะอาจารย์
ผู้หนึงก็เป็นเจ้าเป็นนายอยู่เฮียนละออกเฮียนบ่ได้ดอก
อันอันอันนี้ตำหยังได้แม่
อันนี้มีตำหยัง
ซื้อตำปลา
ตำปลา
เอาตำถาดบ่
เอาตำถาดอันหนึง
ช่วยเหลือเจ้าของใดแน่ก็อยู่บ้านเปิดแอร์ให้อยู่ก็พอ
กินเบิดบ่
ตำถาดพ่อ
ได้เป็นกล้องบ่ค่ะ แม่นจ้ะ
ถามคนว่ากินเบิดบ่
อย่างเดียวนะคะ
จ้า
ไปหาหมอตามนัดไป
เอาข้าวปุ้นนะเด้อเอาข้าวปุ้นน้ำ
เอาข้าวปุ้นต่างหาก
เอาข้าวปุ้นแยกเด้อจ้า
เราก็เป็นกินเหล้าแต่พัดเย็ดจบคุณน่ะล่ะเขาบ่กินเจ๊เกี้ยก็เป็นไปทั่วตัว บัดนี้หมอเลยสรุปว่าเป็นตับแข็งเป็นโรคหัวใจ
มันต้องกินก่อน
เป็นความ
หมอนเมืองมันอยู่ไกลบ่
แดงพองคุณแล้ว
กะทางเข้ามาพุ่นละยี่สิบโล
ปาด
ไปใส่
เอาอะไร
เอาอันเทปใหญ่ๆน่ะ
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เนาะ น่าจะมีอยู่
เดี๋ยวว่านี่อยู่
บ่เอาแบบหนาเด้อ
เอาแบบบาง
แบบหนามันมันเหนียว
มันเหนียวแฮง
ไงเลยผู้ใดขึ้นมาปลายมันพอสิจำหน้าได้อยู่แล้วผู้ใดสอนอยู่มอต้นมาออกกลางคันด้วยว่างั้นมันบ่เห็นนะ
เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะคะ
อาจารย์สมบัติได้สอนอยู่ที่สอน
ปลาคือสิหลายเนาะ
เราสอนมันมอต้น
น้อยเราก็ได้สอน พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พบกับศิลปินรับเชิญค่ะ พี่จินตลาและก็ซิงเกิลเพลงใหม่ของอีหลาและก็พี่จินเด้อจ้าผลงานเพลงสร้างมาสมน้องฮักค่ะถ้าเบิ่งโชว์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดหลายๆเด้อจ้า